แถวบ้านเช่า สวัสดีทุกๆคนนะคะยายต่อมกินเซ่บ ให้ชมบรรยากาศหน้าห้องเช่าจ้ะ สวัสดีทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากฝากกดติดตาม ยายต่อมกินเซ่บแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศซอยซอยยายต่อมอยู่เนาะค่ะ ทักทายเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อ ในอันห้องเช่าอีกหลังหนึ่ง อันนี้หลังที่สอง นี่ให้ลูกสาวอยู่เช่าอยู่นำกัน ทั้งพุ่นแม่นอั่น ยายต่อมอยู่ทั้งพุ่น พอได้จัด รถขายของจอดรถขายของเนาะมันบ่มีหม้องจอดรถ เช่า ส่ำนี้ล่ะค่ะยายต่อมมาทักทายเพื่อนๆ ฝากกดติดตามฝาก รับชม กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจยายต่อมกินเซ่บแหน่เด้อค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะนี่ทางออกไปตลาดจ้ะ ทางออกซอยเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ